เราจะ stick อยู่กับ เอส เอส โอ อย่าง BCH หรือว่าพระรามเก้าหรือ BDMS เนี่ยหรือพี่มดคิดว่าจริงๆถ้าถามว่าแต่ละตัวมันก็ลงมาเหมือนกันหมดนะพี่มดคิดว่าคิดยังไงอ่ะสมมติผมตัดเหลือสามตัวนี้ BDMS BCH พระรามเก้าครับพี่มดพี่มดลองพูดแต่ละตัวหน่อยว่าแต่ละตัวตอนนี้ character ของมันแต่ละอย่างแตกต่างกันยังไง
โอเค ก็ต้องคือเอาตัว BCH ก่อนนะคะเอ่อต้องต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยงบโดยภาพรวมเนี่ยเอ่อจะ
อืม
miss ไปนะแต่ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของรายได้เป็นหลักนะที่อาจจะมีการ
อืม
slow ลงนะจากเรื่องของเศรษฐกิจคนเอ่อเหมือนกับมาโรงพยาบาลน้อยลงอะไรประมาณนี้นะคะแต่โดยภาพรวมเนี่ยพี่ว่าถ้ามองสำหรับตัว BCH เนี่ย quarter สี่มัน miss ไปก็จริงนะแต่ว่าภาพในปีนี้นะปีสองห้าเนี่ยยังไงเนี่ยมันจะมีการเติบโตได้ค่อนข้างดีเพราะว่าไอตัว one off ในปีสองสี่อ่ะมันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ประกอบกับราคาเนี่ยมันก็ลงมาลึกเหมือนกันนะสำหรับตัว BCH นะคะก็เลยทำให้มันอาจจะดูมีความน่าสนใจนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่อง growth เนี่ยเป็นอะไรที่ที่จะดูเด่นกว่าตัวที่เป็น non เอส เอส โอ ในปีนี้นะคะขณะที่ ตัวที่เป็น non เอส เอส โอ ก็คือเอ่อพระรามเก้า BDMS หรือว่า บี เอช เองเนี่ยเนื่องจากว่า quarter สี่เนี่ยตัวเลขดูดีเนาะถ้าเทียบกันกับโรงพยาบาล เอส เอส โอ ที่ออกมาก็เลยเหมือนกับทำให้ช่วงนี้อาจจะดูมีความ positive ในแง่ของ sentiment นะคะก็เลยทำให้เหมือนกับราคามันอาจจะยังมีการเล่นอยู่แต่เราคิดว่ามันเมื่อเล่นไปสักพักเนี่ยตลาดจะต้อง realize ว่าเอ้ย growth มันอาจจะไม่ค่อยโอเคนะถ้าเทียบกับโรงพยาบาล เอส เอส โอ แต่คิดว่าอาจจะเป็นหลังหลังงบออกเออหลังหลังประชุมนักวิเคราะห์นะหลังจากที่เออเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว
ประชุม
clarify แล้วว่าเฮ้ยปีนี้เนี่ยมันจะทิศทางเป็นยังไงเมื่อเทียบกับไอ้ quarter สี่ที่มันออกมาต่ำกว่าคาดนะแต่ก็มองว่า ตอนนี้ positive แหละสำหรับตัว non เอส เอส โอ นะแต่ก็
โอเค
สำหรับ เอส เอส โอ อย่าง BCH เนี่ยเรามองว่าก็ก็ยังไม่อยากจะทิ้งนะก็ยังเป็นอะไรที่เราคิดว่าต่อให้มีการปรับ earning ลงมาถ้าในอนาคตปรับ earning ลงมาเนี่ยมันก็ยังจะมี growth ที่ที่ดูเด่นอยู่นะคะ
อืมโอเคก็ต้องบอกว่าต่างปัจจัยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับแล้วราคาหุ้นก็ลงมาทั้งหมดกันด้วยอันนี้ก็คือสุดแล้วแต่แต่ว่าเราเพียงแค่ให้ความเห็นละกันว่า BCH ปัจจุบันตอนนี้ประเด็นช่วงที่ผ่านมาเจออะไรเรามอง bottom BDMS ได้ราคานี้เมื่อเทียบกับ บี เอช เรามองว่าคุ้มค่าการลงทุนพระรามเก้าเขาดีอยู่ของเขาอยู่แล้วนะครับอ่ะประมาณนี้สำหรับในฝั่งของการวิเคราะห์กลุ่ม Healthcare นะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่มดมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ